สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ วันนี้ ช่วงบ่ายๆนะคะ คือมีความนึกอยาก ไม่รู้เป็นอะไรนึกอยากกิน อะไรที่หวานๆหน่อยก็เลย ให้คุณสาจัด Apfeltasche มา อันนี้นะคะ2ชิ้นใหญ่ๆ คิดว่าคงไม่ไหวหรอกค่ะ แค่ชิ้นเดียวก็อิ่มจนจุกแล้วนะคะ อันนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็น แอปเปิลนะคะ ข้างในก็จะเป็นแอปเปิล คุณย่าไม่ได้ทำเองนะคะ คุณสาจัดให้ค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่รู้อะไรยังไงคือนึกอยาก <laughs> กินของหวานๆหน่อยก็เลย สั่งให้คุณสาจัดให้ โอเค คุณสาก็อนุเคราะห์นะคะ อันนี้เป็น ชานะคะ อันนี้เป็นไอ้เปปเปอร์มินต์ ชานะคะ ดื่มร้อนๆ เพราะว่าคุณย่าไม่ค่อยชอบไอ้กาแฟเท่าไหร่พูด ถ้าไม่นั่นจริงๆก็จะไม่ดื่มกาแฟนะคะ อันนี้ คือชาไอ้เปปเปอร์มินต์นะคะ เปปเปอร์มินต์นี่คืออะไรสะระแหน่หรือเปล่าบ้านเรา มาค่ะเพื่อนๆ มาทาน Apfeltasche ด้วยกัน แล้วก็ดื่มชาร้อนๆแก้หนาวค่ะ อันนี้ขอแก้วใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าแก้วเซตนี้มันจะเล็กไปนะคะ ถ้าแก้วเซตคู่กับจาน ใบนี้มันจะเล็กไปคุณย่าก็เลยเอาแก้วพิเศษหน่อย ก็จะ วันนี้รู้สึกนึกอยากของหวานนะคะ ก็จะ ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึงในน้ำชานะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะออกหวานนิด หวานกรอบๆนะคะ เนี่ย คือเขาอบจนกรอบ แต่ว่าไม่หวานจนเลี่ยนนะคะ เพราะธรรมดาก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบทานหวานอยู่แล้วมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรยังไงอากาศแบบนี้ก็เลยนึกอยาก ของหวาน แล้วก็ดื่มไอชาอุ่นๆแก้หนาวนะคะ บางท่านก็อาจจะดื่มเป็นกาแฟแต่ว่าคุณย่าชอบเป็นชา ไม่ว่าจะเป็นไอเปปเปอร์มินต์หรือว่าขิง ขิงก็จะให้ความเผ็ดความร้อนหน่อยนะคะ แต่ว่าคุณย่าจะชอบไอเปปเปอร์มินต์มากกว่า แล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำผึ้งนิดนึง พอให้ ออกหวานปลาแรม แต่ธรรมดาถ้าดื่มส่วนมากจะไม่ค่อยใส่แม้แต่น้ำผึ้งก็ไม่ใส่นะคะ หรือว่าน้ำตาลคุณย่าก็จะไม่อยากใส่เท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้คือนึกอยากหวานหน่อยใส่น้ำผึ้งประมาณ1ช้อนชานะคะ อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแบบเป็นขวดค่ะ เรียบร้อยมาค่ะ เชิญมาดื่มน้ำชา เชิญมาทานของว่างขนม เป็น Apfeltasche นะคะ ข้างในก็จะเป็นไส้ ไอแอปเปิลนะคะ โอเค ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ